คิมจ๋านั่งด้วยคนได้ไหมจ๊ะ
อยากนั่งก็นั่งสิ
นี่ทำอะไรอ่ะ
อ่านหนังสือเตรียมสอบ
อ๋อ วันทีนี้ว่างหรือเปล่าอ่ะ ไปชวนไปให้อาหารปลาล่ะ
อืมว่าง
แต่งตัวสวยๆนะ เดี๋ยวเพิ่มความสวยก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
แกวันนี้มีคนมาตรวจโรงเรียนด้วย
โหตื่นเต้นมากเลยแกไม่รู้ทำอะไร
ครีมครีม
ไม่รู้ทำ
เราขอไปส่งที่บ้านนะ ฝนใกล้ตกแล้ว เราร่มมาเผื่อเราสองคนด้วย
ไม่เป็นไรอ่ะเรากลับกันนกได้
ป๊าดงามเลือกได้
แกก็รู้ฉันมีแฟนแล้วฉันไม่อยากออกสอน
จะจะไม่ต้องสวยก็ดีแล้วแกจะไม่ต้องมีปัญหา
เนี่ยวันอาทิตย์นี้ฉันมีนัดกับเบนด่วน
อืมอืมดูดูไปก่อนละกันแกจำตอนที่เราไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องรู้จักรักจากเรื่องของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็ที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรไงควรป้องกัน
อ๋อที่ปอนกมาเล่นคอนเสิร์ตนะ
ใช่ใช่ฉันเนี่ยฉันยังเห็นแกเต้นอยู่เลยนะ
ว่ายังเขินนะ
เออเออก็ลองไว้แล้วกันอย่าทำขึ้นมามันมีปัญหา
คนฉันรู้นะคนอย่างฉันอาจจะไม่ยอมเสียตัวและไม่กลัวเสียแฟนเรายังเรียนอยู่ฉันรู้นะว่าต้องทำยังไงเราไปกลับบ้าน รอนานไหม
น้ำมาต้องรอเกือบชั่วโมง
ก็แต่งตัวอย่างสวยไหมเนี่ย
ก็สวยมาเราไปให้อาหารปลากันตรงนั้น
ให้อาหารปลาเสร็จแล้วไปไหนต่ออ่ะ
ไปอยู่ในใจใช่ไหม
เอาดีเร็วเอาดีๆสิ
ล้อเล่นไปสวนสาธารณะ
สิ
เราว่าที่นั่งมันไกลเกินไปอ่ะห่างกันเป็นกิโลแน่
ว่านะ
ตัวเองตัวเองรักเขาเปล่า
แล้วเบลล่า
รักสิรักมากด้วย เขาบอกตัวเองแล้วตัวเองบอกเขาบ้างสิ
รักมั้ง
ตัวเองพูดอย่างนี้เขางอนแล้วนะ เชื่อ
โอ้ไม่งอนนะไม่งอนนะเดี๋ยวไปนั่งด้วย
ถ้าคิมรักเขาจริงอ่ะคิมต้องพิสูจน์
ยังไงล่ะเบนบอกเขามาสิ
งั้นเย็นนี้ คิมต้องไปดูหนังที่ห้องเรานะแม่เราไม่อยู่
อืมไม่อ่ะเย็นนี้นัดกับเพื่อนแล้ว
ครีมไม่แน่จริงนี่หว่าครีมไม่รักเขาจริง
คิมรักเบนจริงนะ
แน่หรือ
แน่สิ
ตัวนะ
ไม่ยุ่งอะสิ
งั้นเราเลิกกัน
เบนฟังเขาก่อนขออธิบายได้นะ
ถ้าครีมรักเขาจริงวันนี้ครีมต้องไปอยู่กับเขา
ก็เขาไม่สะดวกอ่ะเขาเป็นวันผู้หญิง
อะไรอะไรคือวันผู้หญิงอ่ะ
ก็วันนั้นของเดือนไง
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รังเกียจ
อุ๊ยไม่เอาอ่ะกลัวท้องถ้าเขาท้องเบนจะรับผิดชอบไหม
ไม่ท้องหรอกเขาเตรียมถุงยางมาแล้ว
เบนลองนึกตามที่เขาพูดนะ
เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน ไม่น่าทำมันท้องเลยเรียนก็ไม่จบงานก็ไม่มีทำ ชีวิต
โอ๊ยไม่มีหรอกไปขอพ่อมึงนู่น
โอ้ยบ่มีดอกวิธีขอเมียมึงนูนโคตรกลับมาเหนื่อยๆคอเอียงอ่ะ
ไม่มี วันนี้เงินเงินออกมาเท่าไหร่จะเอาเงินไปซื้อโลก
เงินเดือนจะไม่ออกเลย
โอ้กูไม่น่ามีอะไรกับมึงเลยชีวิตกูไม่ดีขึ้นเลยเซ็งเว้ยจะไปไหนก็ไปไป
อืมพูดซะสยองเลย งั้นเรากลับบ้านกันเถอะเนาะ ขอจุ๊บทีหนึ่งดิ
เดี๋ยวไม่เข็ดเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนตบหรอก
เขาล้อเล่นน่ะ ไปกลับบ้านกัน
ลาเฟียวเฟียว
ไม่เกี่ยวเซ็ก
สมศรีมีแฟนตอนมสองแล้วเธอท้องกับรุ่นพี่มสาม สมศรีครวญครางทำยังไงดีเมื่อความรักกลายเป็นเรื่องต่ำทราม เมื่อมีชีวิตใหม่เกิดในท้องก็ตกใจสมศรีรีบไปคว้ามือแฟนมา